สวัสดีครับ เราจะ สาธิตวิธีการต่อ AVR ไดแปลงถ่าน ระบบไฟ 220 โวลต์นะครับ ก่อนอื่น มันจะต้องมีเขาเรียกว่าไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge จะมีอยู่ 4 ขาสำหรับไฟ 220 โวลต์นะฮะ แล้วมันก็จะต้องมีบวก กับลบ บวกลบนี่เขาจะ เอาบวกกับลบนี่ก็คือ F บวกกับ F ลบ F บวก F ลบก็คือไฟที่มาจากซองแปลงถ่านนะครับ ซองแปลงถ่านเป็นยังไงไปดูกัน นี่นะครับ ข้างในนี้มันจะมี เขาเรียกว่าแปลงถ่านนะครับ นี่นะฮะแปลงถ่าน ตรงนี้นะฮะแปลงถ่านแล้วก็มันจะเสียดสีกับวงแหวนนี่นะครับ F บวก F ลบมาจากไหน นี่ฮะ สองเส้นนี้นะครับเป็น F บวกกับ F ลบ นะครับ สองเส้นนี้ F บวก F ลบแล้วมันก็จะขึ้นไปข้างบน มาตรงไหน F บวก F ลบ นี่นะครับเห็นไหมฮะดึงไว้ ก็คือ ลบ บวกอันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ F บวกกับ F ลบเอาค้างไว้ตรงนี้ เสร็จปุ๊บพอเรามี AVR เห็นไหม AVR เสร็จปุ๊บ AVR มันก็จะมี 220 โวลต์เข้ากับ Z 2 ตัว ไฟ 220 โวลต์เอามาจากไหนไฟ 220 โวลต์เอามาจากขั้วตรงนี้นะฮะ ขั้วต่อตรงนี้ก็ได้เข้าไปเลยเข้าไป 220 โวลต์นะครับตรงนี้ หรือถ้ามันมีเบรกเกอร์คั่นเราก็ต่อจากตูดเบรกเกอร์นะฮะ อันนี้มันเป็นเบรกเกอร์เนาะ ต่อตูดเบรกเกอร์นี่เข้ามา เอาไฟ 220 โวลต์เข้า นะครับไฟ 220 โวลต์เข้าตรงนี้ 220 โวลต์เข้าตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยนี่เข้าตรงนี้ เสร็จปุ๊บ F บวก F ลบมีแล้ว F บวก F ลบมีแล้ว นะครับ เราก็มันจะเหลืออีก2เส้นถ้าตัวไม่มี AVR นะครับ2เส้นนี้มันก็จะออกมาจากไดแล้วก็เข้าตัวไดโอดไปเลย แต่ทีนี้พอเอา AVR มาใส่ นะครับ เราต้องตัดวงจรเส้นนี้ก่อน นะฮะ เหมือนกับเส้นนี้มันเข้า AVR ไปเลยต่อกันเข้า AVR ไปเลยแต่เราต้องตัดตรงนี้ ตัดเสร็จปุ๊บ ก็เอามาเข้า Z ตรงนี้ แล้วก็ต่อออกตรงนี้วน มาเข้า ขั้วนี้ แล้วก็ออกไป ในได นะฮะ แค่นี้เองนะครับ ออกจาก ไดมานะฮะมาเข้า Z แล้วก็ออก มาเข้าไดโอดนี้ ออกไป เข้าในได แค่นี้นะครับ